4เลข3ตัว เรียนพี่น้องนับมือนับเล่นยากเด้รัฐบาลบ่แม่นว่าบ่ถืออย่างนี้คือปัญหาเลขเล่นยากอีหลี อ่ะตัวฟันนะครับ ตัวฟันรัฐบาลนะ รัฐบาลงวดนี้นะครับรัฐบาลงวดนี้ ฟันตามนี้พี่น้อง รัฐบาลงวดนี้ฟันตามนี้เลยนะครับ นับเบอร์นับหาเลขเล่นเนี่ย รัฐบาลงวดนี้ฟัน5นะครับ ฟัน5นะเลข5นะครับอันนี้บ่ฮู้เด้ แต่ถ้าใครรูดได้นะครับจะดีมากเลยนะครับรูด5วิ่ง5ได้นะ แน่นอนอยู่แล้วครับเราไม่สามารถรูดแล้วได้เต็มทุกตัวแต่ว่ารูดไว้เถอะครับ นะรูดไว้เถอะพี่น้องนะครับรูดไว้ อาจจะบ่ได้บางตัวนะครับแต่ว่าแนะนำให้รูดไว้ครับ ฟัน5นะครับรัฐบาล ใครรูดได้รูดนะ หรือท่านใดนะครับที่แบบมีเลขในใจที่แบบติด5เนาะ ยกตัวอย่างนะครับ51หรือชอบเลขเบิ้ล55ก็เล่นได้ครับ55ยังไม่มานะ คุณเต้ยฉันเข้ากลุ่มไม่ได้ค่ะ ลองทักแชทเพจดูนะครับ แล้วก็ ลองจิ้มลิงก์ด้านล่างดูหรือยังครับ ลิงก์ด้านล่างนะครับเป็นลิงก์เข้ากลุ่มฟรีนะ ต้องการเข้ากลุ่มฟรีจิ้มลิงก์ด้านล่างนะครับ ตัวเจาะนะครับตัวเจาะรัฐบาลงวด1 กันยายน 2565ตัวเจาะรัฐบาล1 กันยายน 2565นะครับ ตัวเจาะตามนี้เลย หลายๆท่านนะครับน่าจะรู้และคุ้นเคยกันแล้วนะครับ หลายๆคนนะครับน่าจะหูแล้วก็คุ้นเคยกันแล้ว นะครับสำหรับนะครับ ตัวเจาะ รัฐบาลนะครับ ที่มีเลข5นะ ก็จะมี5675แล้วก็54นะครับ5675 54ครับ อันนี้คือฟัน5นะ นี่คือฟัน5นะครับรัฐบาลงวดนี้ฟัน5นะครับเพราะฉะนั้นเลขที่มี5ก็จะมีตามนี้เลยนะครับ5675แล้วก็54ครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเลข5อันนี้ก็จะมีบ้างบางคู่นะครับที่ไม่มีเลข5 แต่ส่วนมากแล้วนะครับ เลขในงวดนี้ผมจะเน้นไปใน ติดเลข5มากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเลขทูปขนาดจุดเลขทูปมายังมีเลข5เลยทุกคนคิดดู นะครับเลขทูปยังมีเลข5เลยมีตัวเจาะผมด้วย นะครับในเลขทูป นะ คือว่านี้นะครับผมค่อนข้างที่จะมั่นใจกับเลข5นะ ตัวเจาะตามนี้นะครับต่อไปเลขหมัดเดียว หมัดเดียวรัฐบาลนะครับตามนี้เลย เล่นได้เล่นนะตามได้ตามนะครับ ถ้าตามไม่ได้ไม่เป็นไรครับเพราะว่าตัวนี้ผม นะผมเกินไว้ตั้งแต่โดนแล้ว ผมบอกให้ทุกคนไปติดไว้ตั้งแต่ผมเปิด นะเปิดตัวเปิดรัฐบาลแล้ว ผมเปิดตัวเปิดรัฐบาลนะครับผมบอกให้ทุกคนไปติดไว้นานแล้วนะ27ถ้าใครที่ยังจำได้นะครับยังไงก็ต้องมีผมได้แจ้งไว้แล้ว ยังไงก็ต้องมี27นะครับเพราะว่า อย่างทุกคนก็น่าจะรู้ดีอยู่ นะครับตอนนั้นคือ อวยมากเลยนะ บอกถึง27หลายเลย ถ้าจำไม่ผิดประมาณ 4-5 วันนะครับหลังจากเลขออก หลังจากเลขงวด16สิงหาออกนะครับ ประมาณ 4-5 วันนะ27นะครับ นะ27เลขคู่นี้บอกนานแล้วนะ ต่อไปเลข3ตัวครับ3ตัวรัฐบาลตามนี้เลย เบิ้งดีๆพี่น้องนะครับ เกือบทุกชุดนะครับจะมีเลข5นะ ผมเกริ่นไว้โดนละเด้อนะครับบ่แม่นเพิ่งจะมาบอกเมื่อนี้เด้อพี่น้องเด้อ27นะครับ305นะครับ ไม่27วันที่17วันที่18ยังเหลือครับ27วันที่17 18ยังเหลือ อย่าว่าแต่วันที่17 18เลยครับวัน27นะ ผมไลฟ์สดประมาณ17 18 19 20ประมาณที่20 ผมไลฟ์สดวันที่20วันที่21ผมยังได้เลย27แต่72นี่ แต่72นี้วันที่17 18หมดแล้วไม่มี นะ27นี่เชื่อครับไอ้ว่าแมน72นี่เชื่อ แต่27นี่ยังหาได้อยู่ นะครับ นับ1ถึง5นะครับปิดเลข2นะ นับ1นับ2นับ3นับ4นับ5ครับ คือ7ถ้าเป็น72ผมเชื่อมันดังตั้งแต่17 18แล้ว แต่ถ้า27ครับ20 21 22ผมยังหาได้ นะครับ20 21 22ยังหาได้เลยนะ27เหลือหลายพร้อม นะครับผมได้มา2ชุด นะครับ ได้มาประมาณ 2-3 ชุดนะครับ นะ โชคดีทุกคนนะตามนั้นเลยครับก่อนจากการฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะ ฝากทุกคนจิ้มลิงก์ด้านล่างด้วยนะครับ สายด่วนนะครับเจอกัน สายด่วนเจอกันนะครับ ที่ลิงก์ด้านล่างนะครับ คืนนี้แหละ